ทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว อ๋อครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ มันหลุด ต้อง มา เริ่ม ใหม่ เลย เสียดาย ก็นะครับ ซึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็ จะมาเล่นเซิร์ฟอะไรดีนะฮะ รู้ก็รู้กันอยู่นะครับผม รู้ก็รู้นะฮะ แป๊บหนึ่ง Apple CRAFT.CF ผมรู้ Apple Craft ถามหน่อย เซิร์ฟ Apple Craft นี่มันต้องหาจากไหนอะ ผมก็เน็ตแรงเนี่ย ครับ ขอบคุณที่บอกนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เข้าได้เฉย นี่มันเซิร์ฟ Apple Craft เลยนะเว้ย เยสเคชเข้าได้เฉย มีคริสเตอร์ 1 2 3 4 5 7
เรื่องพวกนี้ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
เฮ้ย
ไม่ใช่ คุณต่างหาก
What?
เธอเป็นสาวสุดเปรี้ยวที่ผมแต่งงานด้วยเธอไม่เคยกลัวอะไร
อะไรเนี่ย
เธอชอบกิน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ผมสร้างแบบ RGB ของเขา อันนี้ผมไม่รู้ ผมก็กดก่อน เฮ้ย What?
ปิด เบรกวอลปิดด้วยไหมเนี่ย
ผมไม่ได้
กดแล้วนะเบรกวอล
ผมว่าผมต้องทำ
นานชิบหายเลย ทำไมมันนาน
คุณกำลังจะบอกอะไรเหรอ
VIP อะไรเนี่ย MVP โอ้ เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟไหนกันแน่เนี่ย นี่ไง นี่ไงเบควอล ผมต้องรอใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ผมต้องรอนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่เหมือนเมื่อ เฮ้ย กลุ่มไหนกลุ่มไหน ถืออะไรถืออะไร เย็ดเข้ เฮ้ย Hello what's up guy Hello ใครจะเลือกสีไหนจัดไป เฮ้ย ว่าเลือกสี นี่ดีกว่า สีไหนดีนะ โอ้ยเหี้ย ตกไปได้อย่างไร ผมอยู่สีเหลืองใช่หรือไม่ใช่ผมอยู่สีเหลือง เดี๋ยวเก็บกันเดี๋ยวเก็บกัน นี่แหละนั่นแหละนั่นแหละผมต้องได้ดิเฮ้ย เฮ้ย ได้ดิได้ดิได้ดิเออได้ได้ได้โอ้ยดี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  ดีเลยอะ ดีเลยดีเลย ดีนะที่ผม รู้จัก Apple Craft เป็นอย่างดี เซิร์ฟนี้ดีมาก นะฮะ สำหรับอะไรนะ เบกวอลใช่ไหม ป้องกันเตียง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลือดสาดเลย นะฮะ ผมอยู่สีเหลืองฮะ สีเหลืองแม่งมีเจ็ดนะฮะ ผมก็ต้องเลือกบล็อกไหนดี ว่าบล็อกนี้หรือไม่ก็บล็อกนี้ แม่งกินเยอะเลยอ่ะ มีใครดูไหมเนี่ย มี สวัสดีครับ ผมเล่นเซิร์ฟ Apple Craft นะผม ผมก็รู้ ไม่ใช่ผมไม่รู้ ผมไม่สืบมา ผม stream อยู่ครับ ผมไม่ว่างไปดูคลิปคุณนะ เฮ้ย ผมไม่ค่อยว่างครับผม ขอเก็บก่อนนะฮะ รู้สึกว่าผมจะรวยอะไรบางอย่าง นั่นแหละ นั่นแหละ ดีดีดี เนี่ยก็เก็บตรงไหนวะ เฮ้ย ขอเลขหน่อย ขอเลขหน่อยฮะ โอ้ my god ไม่มีนะฮะ เดี๋ยว นะฮะ รู้สึกว่า ตอนนี้ทีมสีเขียว โดนอะไรนะ โดนทุบเตียง เหลือทีม3ทีมนะผมยังไม่โดน แป๊บหนึ่งนะ ขอเลือกอะไรก่อน ให้มันถูกตา เฮ้ย ดีดีดี เอ็นชาซะด้วย เยี่ยม เย็ดเค แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวหาดาบก่อน มันมีแต่ ดาบหินเองอ่ะ ไม่ได้ โอ้ เด้ง เฮ้ย ทำไมมันลดวะ ไม่ มันไม่ได้ เราต้องใช้บล็อกเอ็นนี่วะ ผมเลือกบล็อกนี้ โอ้ เยี่ยมมาก มันต้องใช้บล็อกนี้วะ อ๋อ รู้แล้ว ต้องใช้บล็อกนี้นี่เองฮะ เฮ้ย you what's up guy what's up guy what's up what's up guy เจอได้เจอได้ มาตัวต่อตัวมาเลย มา เจอได้นะ เดี๋ยวกูเฝ้าดูสังเกตการณ์ให้ ทำไงดี มันสตรีมอยู่นะฮะคุณผู้ชม อ๋อครับ ดีนะฮะที่มีคนมาดู การสตรีมของผมนี่แม่งมาก
นี่เอง หลังจากทุกอย่าง ขึ้นถึงเป็นการที่เป็นอย่างไร ไม่ถึงเป็นการ จำไม่ได้ แต่ไม่คือสิ่งของจะเรื่องเกิด และ ทำ
ผมเป็นทีมสีเหลือง เฮ้ยอย่าออกดิ
ฉันก็แค่ ทำแบบเป็นน้อย
ชิบหายแล้ว
เหตุผลที่ฉันจะไปโรงเรียนไม่ใช่ตรงนี้ ที่ฉันรักเธอ
เปเปอร์ซ่าๆนะฮะ
กับแม่กับผมนี้
ถ้าใครมาดูก็อย่าลืม ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะผม กระตุกจริงนะฮะท่านผู้ชม ในช่องแคบอาจเจอได้
หน้าแม่ของเธอ เป็นประเภท
ช่องแคบอาจเจอได้นะฮะ
แม่
เฮ้ยพร้อมยัง
ของ
พร้อมยังครับผู้ชมพร้อมยัง นี่ไม่พร้อม นี่งงเลย โอ้ชิบหายแล้ว
คิดว่าแม่
ไปซื้ออาหารก่อนนะฮะ
ปกป้องคุ้มครองเราอยู่ในรถ
โอ้ my god มา เจอได้ สมหน้าและไอ้สีแดงเนี่ย ทีมแม่งเหลือ3โคตรระยำอ่ะ ทีมเรา แม้จะเหลือน้อยแต่ทีมผมเก่งฮะเก่งอะไรก็ไม่รู้ มา ไปลุยกันเลย Let's go ว่าแล้วไง เฮ้ย You what the fuck มา มา หายแล้ว หายแล้ว You what up guy กูจะดักอย่างเนี้ย ตอนนี้ สีแดงแผ่ขยายอำนาจ มาที่ศูนย์กลางแล้วผม สีเหลืองแม่งเหลือน้อยจริงๆ จะไปสู้ใครได้
ปากกาขีดใส่หน้าแม่
ทำไงดี ทำไงดีฮะ
แม่รักเราค่ะ
จริงๆอ่ะ ชแนลผมมัน ไม่ค่อยมีแอดไง
ดี แต่
แล้วทำไมไม่
บ้าค่ะ
บ้าตาย ไป ลุยลุยไม่ได้ฮะ
แต่สิ่งที่หนูทำ
ผมตายอย่างเดียว
เลวร้ายมากๆใช่ แต่ที่หนูเจอแม่ ก็ใช่ หนู
สองคนก็สองคนแล้ววะ ลุยแม่งไปเลย
หนูไม่ได้บ้า ไม่เลย หนูเพียงแค่คิดถึงแม่คนเดิม
แม่งไปเลยฮะ ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น
จำได้ไหม ตอนหนูเป็น
มา มามาเบอร์ ตายซะ
โรงเรียน ดูแล ซ่อนอยู่ในห้อง แม่ก็เดินเข้า แม่ร้องไห้หนูเข้ามาปลอบหนูกอดหนูหัวเราะกล่อมหนู
เจอได้ช่องแคบเจอได้
หนูคิดถึงแม่
นั่นไงสีแดงแม่งมา โอเคนะผม
ถ้าแม่อยากหนี
มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม กูเล่นได้
แม่หนีเลย แต่พ่อกับแม่ต้องหนีไปด้วยกัน
เวอร์ชั่น 1.0.6 ครับ
สำหรับหนู หนูต้องเข้มแข็งให้ชนะ
นะ คนทั้งหมดนี่แม่งสร้างป้อมปราการไปแล้วฮะ นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม
โอ้พระเจ้า
แป๊บนึงฮะ เหลือ15แล้ว โอ้ my god ลุยแม่งไปเลย ต้องกลัว กลัวทำเหี้ยอะไร เออ
เราทุกคนสวยจริงๆ
อ่าฮะ
เต็มที่ ผมมีดไหมฉัน
ไม่ต้องลุยกันเป็นทีม ไม่ใช่อย่างนี้แน่ๆ คงลุยไม่ได้แล้ว ไลท์แม่งเหลือ2กัน ไลท์แมนเหลือ2
เอมิลี่สมิธ
เท่ากันนะมันถึงจะดีนะฮะ
ที่ไทเลอร์จากสถานีตำรวจมาพอนฮอตตี้
ห้ามลุยเดี่ยวเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวกูโดนลุม โอเค
พ่อแม่หนูอยู่
จะฝ่ายอื่นด้วย ทีมอื่นด้วยนะฮะ นี่
วันหลังได้ไหมคะ
เกรงว่าไม่ได้
พวกเราได้รับแจ้งเหตุว่ามีการก่ออาชญากรรมเกิดขึ้นภายในบ้านของหนู
ตรงนู้นด้วยฮะ นี่
ที่นี่เหรอ ไม่นะคะ ไม่มีอาชญากรรมอะไรเลย งั้นบางทีหนูอาจจะเคยเห็นคลิปที่โพสต์ลงทางอินเทอร์เน็ต
ชิบหายแล้วไง
ก็มีเทปมัดปากอยู่
ใช่เชื่อกระโดด
ไม่มีค่ะ บ้าหรือเปล่าคะ ถ้างั้นเราขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม ถ้าหนูปฏิเสธล่ะ ที่จริงหนูปฏิเสธได้ แต่เรามาพร้อมกับหมายค้น หนูมีการแข่งขันนัดสำคัญในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ แข่งระดับรัฐนะคะ
ว้า ว้า
แค่อยากถามอะไรสัก
เสร็จโก้
ขอเข้าไปข้างในหน่อยครับหลีกไปครับคุณหลีกไปหลีกครับ
วายวายวาย
ครับมีกันบ้างอยู่ที่นี่ครับ
แค่น้องสาวหนูกับ
เล่นแนวเดิมครับ
นะคะลูก
มึงจะตีกูไม่ได้หรอก เพราะกูเก่งกูเก่ง
ได้แค่เรามีคุณตำรวจมาเยี่ยมนะคะ
อ๋อแปลกใจจังเลยครับ
ใช่เรากำลังจะทำเมื่อสายวันอาทิตย์พอดีเลยนะคะ
มึงมาเลย กูพร้อมอยู่ กูพร้อมที่จะเล่นมุกเดิมได้
ใช่ครับ
ใช่สนุกออก ใช่ค่ะแม่
ลูกกีฬา ขอบคุณมากกีฬาครับว่า
มันมาฝั่งนี้ ผมเชื่อเลย
อยู่พร้อมมากันทั้งครอบครัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาให้ท่าแตกไปเลย เจ๋งเหรอ แน่จริงก็มาดิ ชิบหายแล้ว ชิบโอ้ยชิบชิบ คุยเลย คุยเลยล่ะสัตว์ฮะ
ใช่
เจอได้เจอได้เจอได้ไอ้เชี่ย
ใจนะ ผมพอจะมีนี่บ้างไหมบางทีอาจจะเอามาใช้ฝากชื่อนี่ได้ เยี่ยมจังเลยนะ โอเค มีอะไรหรือเปล่านะ
พ่องตาย
ให้หน่อย ปวดหัวนั่นแหละปวดมากเลยใช่โอเคโอเคโอเค
ช่วง3-6 วันเราได้รับสายร้องเรียนจากพ่อแม่ที่เป็นกังวล หลังจากพบข้อความที่น่าตกใจในมือถือของเด็กนะคะโอ้
ใช่เราเห็นคลิปที่โพสต์ลงทางอินเทอร์เน็ตโดยคนที่ใช้ชื่อว่า Get Easy
เราเห็นพฤติกรรมค่อนข้างร้ายแรงใช่ไหมการทำร้ายร่างกายยาเสพติดและการลักพาตัวโอ้ ร้ายแรงมาก
เฮ้ยไงพวก โอ้ยแบบนี้
ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
เพราะงั้นเราถึงอยากได้คำอธิบาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอ่อ
อ๋อโครงงานโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวเอาเสื้อก่อน
เรียน
ใช่เรากำลังทำ
แล้วก็
สัมพันธ์กันนะครับ
เราจะดูเหมือนจริงจังไปสักนิด
นี่ฮะ
เธอก็นะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
อยู่ตั้งนานค่ะ
เดี๋ยวนี่ก่อน เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไม่เหมาะนะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี แป๊บหนึ่ง
แฟนของผมนะครับ
แป๊บนึงฮะเดี๋ยวเลือกดาบก่อน
คริส ดีวีดีใช่ไหมพวกเรา
ดีเลย
สองสามข้อได้ไหมคะ
ครับแต่ผมอยากพลาดเดียวแค่กระโดดเชือกชิงแชมป์เฉย
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลุยกันเลย ให้ทีมมันเหลือหนึ่งฮะ พร้อมลุยกันยัง ตอนนี้ ลุยแล้วใช่ไหม เสร็จกูละทีนี้
ข้อก่อนนะคะมันคริสมันไม่มี
เฮ้ยเอ้ยธนูธนู
เอาละเดินทางไม่ตื่นเต้นนะ
มาอีเวอร์ ฮะฮะ คุยเลยคุย มา มา มึงไม่เห็นเจ๋งเลย ไอ้บ้า ให้ทีมมันเหลือหนึ่งเว้ย ทีมมันเหลือหนึ่งครับ ผมก็จะ หนึ่งครับจะชนะนะครับผม ใครก็ได้เป็นอมตะให้ผมที
เอาล่ะช่วยเก็บกล้องด้วยนะ
มึงมาเลย
ใช่เราต้องรีบกันแล้วนะทุกคนพวกเราก็ต้อง
What ตายเฉย ชิบหาย
ฉันก็เลยที่เหลือนะคะ
ว่าแล้วเหี้ยโอ้โอ้ มึงกลับมาตอนกวนแอร์ได้อย่างไร
บริจาคการกุศลที่กำหนดนะครับ
ชิบหายแล้ว
ทุกปีเลยนะ
เฮ้ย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  motherfucker คุยเลยนะ โอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย พ่องตาย ไงเด็กชั่ว เด็กชั่วเด็กพ่อง โอ้ยเหี้ย เจอได้ เอ้าชิบหายแล้ว No no
เขาไม่ได้ทำอะไรอย่างว่า
กู ชิบหายแหละ ได้ลั่นหนึ่งอันคืออะไร เออ คืออะไร ฮะ
เคยแคร์ว่าลูกสาวคุณเอาถ้วยรางวัลฟาดหัวผมแรงหรือเปล่าจับผมขังไว้ในกรงอ่ะ
ตอนนี้ผมต้อง นะ เล่นนานพอสมควรแล้วนะ ใครคิดว่าผมเก่ง PVP ยกมือขึ้นนะฮะ ใครเชื่อผมเก่ง PVP ครับยกมือขึ้นครับ แต่กูต้องมาแพ้อย่างนี้ คือ มันคืออะไร โอ้ ตอนนี้ ผมคิดว่า Minecraft ไม่ควรหยุดอะไรแบบนี้ง่ายๆหรอกนะฮะ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม นี่ฮะโอ้โหอะไรเนี่ยมีแต่ VIP VIP แล้วก็กาเซ็ตเนี่ย ไอ้สีเขียวไม่ใช่ VIP เฮ้ย โหลดดีโหลดได้เสร็จดี นั่นแหละ ผมคิดว่า แบตโทรศัพท์ ผมหมด <laughs> หมดจริงๆ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะ
แปลว่าอะไรคะ
แล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะ
แอลแลมโนซัสช่วยให้เขามีร่างกายแข็งแรงพร้อมเข้าสังคม
โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ
นมผงตรา
โอเค
โฟมล้างหน้าดรมนตรีสูตรใหม่ดียังไงนะ
ใครคิดว่าผมเก่ง PVP กด1 ครับ
ขจัดความมันอย่างนุ่มนวลผิวดูสะอาดแบบดรมนตรี ลดความมันเพิ่มความสวยโฟมล้างหน้าดรมนตรี
กด 1ครับ สวัสดีคนดู2คนด้วยนะครับผม ฮะ ครับครับเข้าใจครับ ครับ จริงๆผมไม่ได้เก่ง PVP อะไรมากหรอก แต่ตอนแรกผมไม่เก่งเลย คืออย่างนี้ ตอนเนี้ยแบตผมหมด ผมไม่ว่าง <laughs> ผมต้องชาร์จให้เต็ม100นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ โอเคเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบายแล้วผมนะ ไปละ หรือว่าเป็นที่โทรศัพท์กันแน่วะ ไปละ
เดี๋ยวก่อนครับ
ปิงปองใหญ่แล้วคุณคะ
โอเค เดี๋ยวออกก่อน
ช่วยเล่าอีกทีสิคะ
เออได้
คุณคะ
ครับครับ เข้าใจครับผม
เด็กคนนี้ทำร้ายคุณหรือเปล่า ริกไม่เอาเงียบด้วยค่ะ
เข้าใจครับ
คุณครับนี่คดีอุกฉกรรจ์เลยนะครับคุณครับ
Apple Craft ไลอันนี้ Break War
เออ
แล้วก็นี่ Sky War นะฮะ
โทรศัพท์ผม เอาคุณครับ
ปิดมันสิ
คุณครับ
มัน ถ้าโทรศัพท์ผมกระตุกผมก็ PVP กากเหมือนกันแหละ
มันเข้าไป
ไม่เกี่ยวหรอกนะฮะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ใน part หน้านะครับผม โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้